เก่าและปีใหม่ จิตที่เป็นธรรมชาติตัวนั้นเป็นของเที่ยง ปีเก่าก็ไม่มีปีใหม่ก็ไม่มีเพราะเหนือสมมุติ วิญญาณเกิดดับ บางทีก็เกิดนาน บางที ก็เกิดไม่นานคือเกิดดับเกิดช้า บางทีก็ดับไว บางทีก็เกิดไวดับช้าปุ๊บปั๊บแห่งการเกิดดับของจิตวิญญาณเรียกว่าไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง ตัวนั้นมันไม่เที่ยงแต่ว่าจิตตอนนั้นมันเที่ยงที่ วิญญาณนั้นมันไม่เที่ยงแต่จิตมันเที่ยง มันไม่ดับง่ายๆที่ลูกเนี่ยนะดับได้เมื่อไหร่ก็ดับได้เมื่อจิตบริสุทธิ์ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้สัตว์โลกดับวิญญาณ ถ้าดับวิญญาณได้ผู้นั้นก็มีความสุข เหนือปีเก่าและเหนือปีใหม่ นั่นแหละลูกผู้ดับวิญญาณได้แล้วย่อมเป็นอย่างนั้นเรียกว่าจิตบริสุทธิ์เป็นธรรมธาตุเป็นจิตอรหันต์แล้วแต่จะเรียกทำสมมุติ การปฏิบัติถึงจุดนั้นได้ก็ต้องขยันหมั่นเพียร อยู่ทางโลกเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหาวิธีที่จะหลบเลี่ยงจากทางโลกที่มีแต่ความวุ่นวายขัดข้อง ให้ความยึดมั่นถือมั่น ตายแล้วเราก็ไม่สามารถเข้าสู่คติที่ดีได้เพราะจิตมันไม่ยอมไป มันยึดมั่นถือมั่นอยู่กับทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองไร่นาเลือกสวนลูกหลานผัวเมีย พี่น้องวงศาคณาญาติมันก็ไม่สามารถไปไหนได้มันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้น เวียนว่ายตายเกิดเกิดดับอยู่อย่างนั้น ต่อไปต่อไป งั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนพวกดับวิญญาณเนี่ย เมื่อดับวิญญาณได้แล้วนั่นแหละลูก เหนือสมมุติทุกสิ่งอย่าง เหนือปีเก่าเหนือปีใหม่เหนือพศเหนือวันเดือนทุกสิ่งอย่างเลย เพียรพยายาม ประพฤติปฏิบัติเพื่อดับวิญญาณ ถ้าดับวิญญาณไม่ได้มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดดังได้พูดให้ฟัง พอพูดเมื่อกี้พ่อพูดถึงเรื่อง ปีเก่าปีใหม่ด้วยและก็พ่อพูดถึงเรื่องสมมุติ ที่โบราณกาลเล่าขานต่อกันมา บางอย่างก็สมควรที่จะใช้ บางอย่างก็ไม่สมควรที่จะใช้ สมควรที่จะใช้คืออะไร คือปัจจุบันทำดีที่สุด ปัจจุบันทำดีที่สุดนี่สมควรที่จะใช้ ดีแบบไหน เรามีพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุพระองค์เดียวคือพระพุทธเจ้า เรานำหลักสอนนั้นมานำหลักคำสอนนั้นมาเพื่อปฏิบัตินั่นแหละลูกดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าดีตามใจของตัวเอง ตามหมู่ตามคณะตามประเพณี แต่ดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่แน่ใจตายใจเพราะเหตุผลสมบูรณ์ ถ้าเหตุผลไม่สมบูรณ์เราก็ไม่แน่ใจตายใจ ก็ไปถือเปรตถือผีถือพญาครุฑพญานาค พระพิฆนงคเนศ กุมารทองกุมารทองนางกวักนางไกว ไหว้ศาลต่อไป ไหว้เปรตไหว้ผีต่อไป พุทธศาสนาสอนให้พวกเราเป็นตัวของเราเองนะลูกนะ สอนให้พวกเรารู้กาลเทศะ เหตุผลต้องเพียงพอ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเป็นอาจารย์ของผีให้ได้ อย่าให้ผีหรือสัตว์เดรัจฉาน มันเป็นอาจารย์เรา ฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองให้มีสติกำลังปัญญาเป็นอาจารย์ตัวเองให้ได้ พระพุทธเจ้าจึงจะยกย่องสรรเสริญ ถ้าไม่สามารถเป็นอาจารย์ตัวเองได้ผู้นั้นพระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญ ถือว่าต้องเวียนว่ายตายเกิดพบแล้วพบเล่าประมาณไม่ได้ ปีเก่ามันก็เท่าเก่าปีใหม่มันก็เหมือนเดิม เพราะไม่พัฒนาตัวเอง งั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราเตรียมพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ทำลายสิ่งที่เลวร้ายต่างๆให้สูญสิ้น สิ่งที่เลวร้ายอยู่ที่ไหน ภายในด้วยและภายนอกด้วย ภายในคือการนับถือที่ผิด ภายในคือความคิดที่ผิด ภายในคือการใช้สติใช้กำลังปัญญาที่ผิดที่นอกลู่นอกทางนอกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าภายนอกคือการกราบไหว้บวงสรวงเซ่นไหว้ในสิ่งที่ผิดเป็นเดรัจฉานวิชา พวกนี้ไม่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสมควรที่จะทิ้งสลูกในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำลายซะสิ่งที่เป็นสมมุติโลกที่เป็นมิติหยาบทำลายซะสิ่งที่เป็นสมมุติโลกในมิติที่ละเอียดดังที่พูดให้ฟัง สมควรที่จะใช้สมมุติที่ดีแห่งมิติที่ละเอียดและมิติที่หยาบในเทศกาลขึ้นปีใหม่